ครับผม สวัสดีครับ มาฮอดหน้างานแล้วครับ ตอนนี้ครบเบิดทุกคันแล้ว ก็เลยปล่อยให้ลูกน้องพักจักแป๊บนะครับ ให้ลูกน้องพักจักครึ่งชั่วโมงแล้วจั่งอิตั้งครับ ใครอยากนอนก็นอนไปครับ
เอาขึ้นฐานไงบุญไป ให้แม่ขึ้นให้เนี่ย
ใครบ่นอนจี
พูดลงไป
ไปหาซื้อแนวมาเล่นครับ
เอาไป
ผมบ่นอนก็ได้
ตั้ง
สมซื้อแต่
ระเบิด
บ่หลับบ่นอนเนี่ย
ระเบิดแช่
โมแม่นแน่แป้ง
ไปขึ้นฐานไง
ไปไปคือฐานไงไปจุดไปให้บักไอ้บดไอ้บดให้บักนั่นปีนให้ให้บักปีนให้
มันคือบังใหญ่แต่ว่า
ไอ้เบิ้งไอ้เบิ้ง ไปเบิ้งไปเบิ้งไปเบิ้ง
บังไหนนี่อันนั้นตีที่มันเอามุดน้ำอ่ะ
แม่นครับอันใหญ่
อ๋อ
น้ำมันระเบิดแอบมัน ตั้งมาพูดเลย ตั้งหน่อยมาสายใจหน่อยมา แบบไรเดียว ดูนี่แหละแรงพุ่งของน้ำจม
ยามพักบ่พักอ่ะยามงานงอแงเด้อหย่อยเด้อหย่อย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปติดตาม
ไอ้เบิ้งขาใหญ่ขาใหญ่แม่งปีแล้วก่อน
เนี่ย บักหามไงปีนไปฮอดถึงทานเขาพุ่นเนี่ย
ขึ้นไปจูดพุ่นแล้วบังไฟล้านน่ะ
โอ้บัก2 ล้านน่ะ
เพิ่งพุ่นละ
โอ้ขายเฮ็ดไปเนาะ
นะครับบังไฟลานบางนี่ ของ
จุดได้
ปอบดำ
ปอบดำครับ
ปีครับ
ปอบดำลูกรักปอบดำลูกรัก เฮ้ยเอาดีๆเด้อ
บังไฟลานบางนี่ของทีมงานปอบดำลูกรักครับ กำลังขึ้นสู่ฐาน
ปอบดำลูกรัก
อ้าว
หาหยังหาหยัง ฮะ
หาแนวมาทางหาแนวมาทาง คือว่าเอาเสียกขึ้นไปนะแนวมาทางน่ะเออ
สไลด์นะอยู่ใกล้นั่นน่ะน้ำลายก็ได้ดอก
เดี๋ยวก็จูดแล้วเอาไม่ได้จูดเลยจูดนะ
เอาบอกไปล่าเขาจุดซ่าตัว
โอ้คือซ่าเลยเขาคือจูดแล้วพูดละ
ไอ้แตงตัวแล้ว
โอ้ฝ่าเว้ย มีแนวมาตั้งใจวะ
เป็นยังไงครับ
บดบด
ของไก่
บด
ไก่ปอบดำลูกลัง
บดบ่เอาบ่ลักอันนี้ไปไว้ไสเนี่ย บ่ที่สุดเนี่ย ไปใส่เฮ็ดงานเอากันฮ้อนรู้บ่ มึงเดี๋ยว มึ
ห้ามเล่นการพนันนะ
งมากวนกูเนี่ย
เอาซองขึ้นซองลงนะ
<laughs> มาสองลงมา ป๋องหนึ่ง
เป็นไงครับ เจ้าของค่ายย่าง
โอ้มันคือซ่าเลยวะ
หาเองเลยครับคุ้มเองเลยเจ้าของค่าย
หมอบดำ
มึงอย่าเอื้อนมันแม่ขวัญหนีว่า คนหนึงอะไรจูดบอกฮะเนี่ย
เอาครับทีมงานปอบดำพร้อมแล้วธงแดงแล้วลงธงเขียวขึ้นโบกสะบัด ขอจงโชคดี
อย่าสั่นแม่
หากันไปอยู่
เอา โอ้ย
เฮ้ยมึงมาเดียนไงเดี๋ยวนะยืน
3 2 1ไป
อ๋อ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 
โอ้
โอ้ริ้วเลยอะ
โอ้ยพ่อกูเข้าบ้านมาเนี่ย
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
โอ้โห โอ้เข้าชีฟ้าลิบวะ
เอากี่ฟ้าลิบเลย
ว้าย
มามามา
อ้าว ยกเลิกยกเลิกแล้วมึงไงบ้างเนี่ย ไม่เห็นฮอดสนวะ
โอ้บังไฟล้านขึ้นดีเว้ย
โอ้ เป็นตะมวนแค่ไหนพี่น้องเอ้ยคอนวอยก็ได้
โอ้ยเขาลืมปล่อยลูกเอขึ้นก้อนน้องหัน
บ่ปล่อยลูกแอกขึ้นยังไงเนาะ สายนี้มีแขกอีกเลยเนี่ย
เอามีบ่มีก็ลองเบิ่งเดี๋ยววิ่งไปซื้อ
อยู่นี่ เกือบครบเด้อนั่นน่ะ1 2 3 4 5 6 7
เดี๋ยวพี่น้อง
8 9 10
เดี๋ยวพี่น้อง
11
เดี๋ยวไอ้น้องคันนึง กินจอดกินข้าวอยู่เดี๋ยวพี่น้อง จอดกินข้าวอยู่หม่องไฟแดงอันเด้
ขนาดอยู่หมองข้างสระน้ำแท้ๆมันคือฮ้อนนะวะ
ก็บักโตบ่เลือด
บ่ไอ้น้องเครื่องปั้น
โตมาแล้วเด้อ
บักโตมาไป
เดี๋ยว
มาแล้วเด้อ33มาแล้ว ตะอ้วนก็อยู่ทั้งนั้นเด้อ
มีก็เป็นเว้นหุ่นบักโต
เอ้ารถบัส4คันนึงคือจอดบ่เข้าที่อีกเที่ยเดิน
ไปเกี้ยกูไป
เพิ่นดีอันใช้สถานที่ครับเพิ่นที่ใช้ลานใน เอาขบวนแห่เข้ามา นั่นครับ เข้ามาจอดก็สิเร่งตั้งเวทีให้เพิ่นก่อน แต่ตอนนี้รอรถเครื่องปั่นอยู่หาหม้องเติมน้ำมันอยู่ เพราะว่า ของเราไฟบังคับเติมแต่ PT เพราะว่าบัตรน้ำมันเราเป็น PT สงสัยแล่นเข้ามาทางนี้บ่เห็นบ่ ผมแล่นมาก็บ่เห็นปั๊ม PT นะ สงสัยรถเครื่องปั่นแล่นหาปั๊มอยู่ เพราะว่าหมู่คันอื่นเขาเข้ามาตั้ง 30-40 นาทีแล้วแหม แต่สถานที่มื้อนี้ตั้งง่ายอยู่นะครับ เรียบงามดีครับ เห็นเดินหญ้านึกว่าแม่นสิบ่ฮ้อน
เจ้าอย่าไปหาลักบริสุทธิ์เขาเด้อนะ
ฮ้อนคือเก่า
เขาตากว่าที่สุดได้เจ้าอย่าไปหาลักเด้อนั่นน่ะ เขาไม่ได้เรื่องเด้ไอ้บดเอ้ย เขาลืมก็ยังเขาว่าเอาก็ยังมื้อนั้นยังเอามาใส่ได้ อันนี้ไปหาลักเอาน้ำห้าวได้เด้
เพิ่นเห็นเที่ยวสุดท้ายตอนไหนว่าแค่อยู่เนี่ย แต่เห็นแต่เพิ่นปั้นรูปไป มันเป็นห้วยหรือเป็นสระวะเนี่ยมันเป็นสระซื่อเลย
สระเลยครับ
ฮะ
เราอยู่เกาะกลางนะครับ
ไอ้ โอ้ มันเปียกก็อยู่เกาะมาแต่ใดเด้อมึงอะแม่นเลย
ครับผม
เกาะเมียกิน
เจ้าก็สร้างว่าไปเนาะ อุตส่าห์บ่บอกผู้ใดแล้วเจ้ายังหูอยู่
เนี่ยยังคันบ่ทันได้เข้า หว่านเข้ายาก็ที่เป็นคนดีๆปกตินี่แหละครับ ตัวตึงสาวน้อย ถ้าเข้าหว่านไปแล้วนี่ ได้จากเป๊กสองเป๊กแล้ว หน้ามือกลายเป็นหลังเท้าไป
ได้อีกอยู่จักร้อยอยู่นี่
ครับผมเดี๋ยวเอาโทรศัพท์โทรหาลูกน้องก่อนบัดเนี่ยคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับเบิ่งบรรยากาศหน้างาน สถานที่หน้างานครับผม สวัสดีครับ